ทีมสุดท้ายปากเกร็ด คุณครูปุ้ยอยากจะมีอะไรแจ้งก่อนไหม
โอ้ย
อ่ะปากเกร็ดเสียงนี่มาทีหลังนะ ตอนแรกเรียกไม่มีนะ
มา มาทีหลังมักจะดังกว่าไงเขาว่า
ใช่โหสาวปากเกร็ดนะ
นะ เขาส่งใจส่งแรงใจกันนะนะคะ
ฮะ
ทีมสุดท้ายก็คือทีมปากเกร็ดนั่นเองนะคะ
อ่ะ ครับ
เดี๋ยว
เดี๋ยวยังไงว่าไปเลยครับ
เดี๋ยว หลังจากทีมปากเกร็ดขึ้นแล้ว
ครับ
เราจะให้มอบพวงมาลัยของปากเกร็ดก่อน
พง อ่าอ่า
อ่าแล้วเราจะเชิญนักร้องของทั้งเจ็ดทีม
ครับ
ขึ้นบนเวทีตรงนี้อีกหนึ่งครั้ง
โอ้โห เพื่ออะไรครับ
เพื่อให้แฟนคลับได้เหมาพวงมาลัยอีกหนึ่งรอบ
มาคล้องซ่อม
อ่า
อ่าคล้องซ่อมอีกหนึ่งรอบ
แบบ อุ้ยทีมแรกอะเนาะอาจจะแบบมาไม่ทันมามาเชียร์เพื่อนไม่ทัน
อ๋อเออใช่ งานเริ่มไวจัด
โอ้งานเริ่มไวจังเลยมาไม่ทันจะซื้อพวงมาลัยคล้องเพื่อนก็เดี๋ยวเพื่อนจะไม่ได้คะแนน
มาไม่ทัน ครับ แล้วก็เก้อเก้อเขินเขินด้วย
เอออุ๊ย
ขึ้นเป็นคนแรกอ่ะ
แอบชอบคนนี้จะให้ดีไม่ให้ดีอย่างเงี้ยอ่าเดี๋ยวเราจะมีรอบสุดท้ายนะคะ
ใช่ น่า ให้ตัวแทน
ให้ตัวแทนอ่า
หรือนักร้อง อ่าแต่ละทีมขึ้นมายืนเรียงเลย
ทีมละสองคนเท่านั้น
อ่ามาคล้องพวงมาลัยซ่อม
มาคล้องพวงมาลัยซ่อม
และ
และ
ให้เวลาคล้องเท่าไหร่
จะมี ให้เวลาคล้องหนึ่งบทเพลงนะคะ
หนึ่งบทเพลงจากวงดนตรี
จากวงดนตรีพัชจุรีนะคะโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการนนทบุรีค่ะ
ครับผม เอาล่ะ
อ่ะ สาวปากเกร็ดพร้อมแล้วพร้อมแล้วเนาะ
พร้อมแล้วจะมาในบทเพลงขอจองในใจและอยากเจอคนจริงใจมีไหมแถวนี้นะฮะขอเสียงให้กับปากเกร็ด
พร้อมแล้วนะคะ
ขอบคุณค่ะปากเกตปากเกตเน้นอะไรเน้นอะไร เข้าร่วมก็พอเออเสาต้นนี้เอาไว้ทำไมอะคะเอาไว้ให้รูดพร้อมไหมคะปากเกตพร้อมไหมคะพร้อมนะคะแดนเซอร์พร้อมไหมคะเนี่ยคุณเนี่ยพร้อมไหมเนี่ยตอนเนี้ยโอเคพร้อมแล้วขอดนตรีเลยค่ะฟ้าสั่งให้ฉันรักคนที่มีเจ้าของหมดสิทธิ์เรียกร้องรักเอื้ออาทรที่ไหนไม่มีบัตรทองรัก ษาโรครักในใจสามสิบบาทเลยเก็บไว้ไปซื้อผ้าเช็ดน้ำตา ได้อยู่ใกล้ชิดได้มองเธอก็สุขใจ พออยู่ห่างไกลฉันคอยไกลเธอในฝัน ฝนตกทางนี้จะหนาวถึงเธอไหมนั้น ห่วงใยจากใจของฉันเธอเคยจะรู้หรือเปล่า โอ้ยใจนะใจ ไม่รู้ทำไม ต้องรักคนมีเจ้าของทั้งที่ใจนี้ไม่คิดแย่งเธอมาครองไม่คิดเป็นตัวสำรองแต่ขอจองเธอไว้ในใจ บางทีอยากถามอยากรู้ว่าเธอเหนื่อยไหม แอบพาเธอไป เดินเล่นในใจเสมอ แม้ว่าเรื่องจริงเป็นได้แค่ฝันละเมอฉันได้แต่คิดถึงเธอเวลาที่ จุดจุดจุด ท่านพิรมชุมนุมค่ะท่านพิรมชุมนุมในอำเภอปากเกร็ดค่ะ โอ้ยใจนะใจ ไม่รู้ทำไม ต้องรักคนมีเจ้าของทั้งที่ใจนี้ไม่คิดแย่งเธอมาครองไม่คิดเป็นตัวสำรองแต่ขอจองเธอไว้ในใจ บางทีอยากถามอยากรู้ว่าเธอเหนื่อยไหม แอบพาเธอไป เดินเล่นในใจเสมอ แม้ว่าเรื่องจริงเป็นได้แค่ฝันละเมอฉันได้แต่คิดถึงเธอ เวลาที่ จุดจุดจุด ค่ะปากเกร็ดปากเกร็ดปากเกร็ดคนจริงใจอยู่ไหนคนจริงใจเอ้ อ้าว สนุกไปกันค่ะ ทีมสุดท้ายแล้ว ได้รางวัลไม่ได้ไม่เป็นไร มา อยากเจอคนจริงใจมีไหมแถวนี้ อยากเจอคนดีๆแถวนี้มีไหมเอ่ย ถ้ามียกมือหน่อย ชูนิ้วก้อยกับนิ้วชี้ เป็นสัญลักษณ์ว่ารักเดียวใจดี กระดิกนิ้วชี้อีกด้วยนะเธอ เจอแต่คนใจดำชอบทำให้ช้ำสวง เจอแต่คนลวงหลอกกันเสมอ คนจริงจังจริงใจไม่เคยเจอ อยากเจอคนจริงใจมีไหมแถวนี้ อยากเจอคนดีๆแถวนี้มีไหมเอ่ย ถ้ามียกมือหน่อย ชูนิ้วก้อยกับนิ้วชี้ ส่งอย่าลักว่ารักเดียวใจดี กระดิกนิ้วชี้อีกด้วยนะเธอ เจอแต่คนใจดำชอบทำให้ช้ำสวง เจอแต่คนลวงหลอกกันเสมอ คนจริงจังจริงใจฉันอยากเจอ อยากเจอคนจริงใจมีไหมแถวนี้ อยากเจอคนดีๆแถวนี้มีไหมเอ่ย อยากเจอคนจริงใจมีไหมแถวนี้ อยากเจอคนดีๆแถวนี้มีไหมเอ่ย อยากเจอคนจริงใจมีไหมแถวนี้ อยากเจอคนดีๆแถวนี้มีไหมเอ่ย ถ้ามียกมือขึ้น นั่งและยืนอยู่ข้างหลัง ส่งยิ้มอีกนิดถ้าจะคิดจริงจัง แล้วขออีกอย่างต้องโสดนะเธอ มีแฟนแล้วไม่เอารักเขาแล้วไม่ดี มีไหมแถวนี้โปรดจงเสนอ คนรักจริงจากใจฉันอยากเจอ อยากเจอคนจริงใจมีไหมแถวนี้ อยากเจอคนดีๆแถวนี้มีไหมเอ่ย อยากเจอคนจริงใจมีไหมแถวนี้ อยากเจอคนดีๆแถวนี้มีไหม เอ่ย
โอ้โห อยากเจอคนจริงใจมีไหมแถวนี้ปากเกร็ดถามแล้วนะครับ อยากเจอคนจริงใจนะฮะ
ปากเกร็ดค่ะปากเกร็ดค่ะ มาลัยค่ะมาลัยค่ะมาค่ะ
อ่ามาลัยมาเลยนะครับปากเกร็ด
มาลัยค่ะ
อยากเจอคนจริงใจมาคล้องมาลัยให้หน่อยเถอะ
เชิญด้านหน้าเลยค่ะ เชิญเลยค่ะ ข้างหน้าเลยค่ะ
ไม่จริงใจก็คล้องได้นะครับ
รับมาลัยด้านหน้าเลยค่ะ โอ้โห
โอ้โห
โอ้ยปากเกร็ดเขาก็สีแดงสีเขียวกันมาเนาะ
มีแบบ กระดาษด้วย เขียวก็มานะครับ
โอ้
กระดาษนี้
ย
กระดาษนี้โดยพระบรมราชานุญาตนะครับ <laughs> ใช้ชำระหนี้ได้ตามกฎหมายนะครับ
<laughs> โอ้ย เห็นท่านกำนันปรีดาลุกขึ้นมาเต้นก็
ครับ
ก็อยากจะเต้นไปกับท่านเลยนะคะ เมื่อกี้นี้นะคะ
ใช่ใช่ แหมก็ท่านสังสังกัดอำเภอปากเกร็ดใช่ไหมฮะอยู่ท่าอิฐ
น่านะคะ ท่านเป็นนายก
มาลัยหล่นนะครับ
อบต.
ระวังมาจะเสียคะแนนนะครับมาลัยหล่นนะครับมาลัยหล่น
ท่าอิฐนะคะ อ่า อ่ะหล่นค่ะหล่นค่ะ
คล้องให้ถูกคอนักร้องนัก นักเต้นด้วยนะครับ
ค่ะ โอ้โห โอ้โห โอ้โห
โอ้โห คล้องกัน นี่ปากเกร็ดเนี่ยเขาซุ่มจริงๆนะ ปากเกร็ดเนี่ยนะ สุดยอดเลย
ปากเกร็ดนี่คือแบบว่าไม่ได้เลย
เขา
เขานี่มาแบบมาเต็มนะคะนำโดยท่านนายอำเภอนะคะ
น่า ปากเกร็ดนะครับ
ท่านนายอำเภอปากเกร็ดนะคะ นำแล้วก็มาด้วยมาพร้อมท่านนายกกิ่งกาชาดอำเภอปากเกร็ดนะคะ
โอ้ท่านพิรมชุมนุมนะครับ
อ่าท่านพิรมชุมนุมนะคะ แล้วก็ท่านนายกกิ่งกาชาดนะคะ วันนี้ท่านมาให้กำลังใจนะคะ
อ๋อครับ
ทุกๆวันเลยนะคะ นะคะ แล้วก็ท่าน
ครับ
นายกอบต.
ครับใช่
นะคะ ท่าอิฐนะคะ ท่านกำนันปรีดาเชื้อผู้ดีนะคะ
ท่าน ครับ โอ้โห สุดยอดมากเลยนะครับ
โอ้ย
ครับท่านนายอำเภอถ่ายรูป
จะนับถูกไหมนะท่านนายอำเภอถ่ายรูปสักรูปหนึ่งนะคะ กับท่านนายกกิ่งกาชาดอำเภอปากเกร็ดนะคะ
โอ้โห
เอาเอาแบงค์โชว์ด้านหน้าเยอะๆนะคะ โชว์แบงค์ด้านหน้าเยอะๆนะคะ
อ่า ใครได้แบงค์ต้องโชว์เยอะๆนะครับ มาลัยแบงค์เนี่ย
ค่ะ สวยงามจริงๆนะคะ สวยงามจริงๆในวันนี้
ครับ
ทุกทุกท่านเลยทุกอำเภอทุกหน่วยงานนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอำเภอนะคะ หรือแม้แต่สำนักงานที่ดินนะคะ
อย่าลืม
ก็โอ้โห
คืนมาลัยนะครับ แล้วดูให้ดีนะฮะ
เออ
มา
มาลัยส่งทางนี้นะคะ <laughs> อย่าลืมส่งมาลัยนะคะ
ดูให้ดีนะฮะ อย่าคืนเป็นแบงค์ไปนะครับ ไม่งั้นเจ้าหน้าที่ไม่คืนนะครับ
<laughs> รับแล้วรับเลย
รับแล้วรับเลยนะฮะ
อ่ะลูก
แหม
ลูกชายส่งซิกว่า คุณแม่ผมขึ้นมาแล้วนะเอ
<laughs>
อคุณแม่ผมขึ้นมาแล้วนะ
จะทวงสองพวงอะดิ จะทวงสองพวงใช่ไหม
แม่ แม่ยังได้พวงเดียวลูก
เออแม่ก็ได้พวงเดียว
เดี๋ยวแม่ เดี๋ยวรอลำวงน้องโอมรอก่อนนะลูกนะน้องโอม
เดี๋ยว เดี๋ยวแม่ก็จะปล้นแดนเซอร์ให้เนี่ย เดี๋ยวจะดึงไว้นะ ครับ
เดี๋ยวรอดูก่อนเดี๋ยวรอบลำวงอะ
โอ้โหมาลัย
โอ้โห
โอ้ทำไมมาลัยเป็นภาระขนาดนั้นครับ ปากเกร็ด
อย่า
มาลัยเป็นภาระของชีวิตมากเลยนะครับ
อย่าอย่าลืมแบงค์แดงๆเขียวๆนะคะ
เอออย่าให้หลุดไปนะฮะ
ใส่ลงไปปุ๊บนะคะ จะไม่ได้คืนเลยนะคะ
โอ้โห มาลัยปากเกร็ดนี่เขาสุดยอดจริง
สงสัยหนึ่งเพลงจะนับพอไหมเนี่ย <laughs> ของปากเกร็ดของปากเกร็ดนี่เขาเขามีเวลาหนึ่งเพลงเขาจะพอไหมคะ
นั่นสิฮะ
อ่ะในช่วงนี้นะคะเรียนเชิญนักร้องนะคะของทั้งเจ็ดทีมหรือตัวแทนนะคะทีมละสองคนนะคะขึ้นบนเวทีเลยนะคะ
สองคน ด้านนี้เลยครับ ตรงนี้เลยนะครับ
เชิญเลยนะคะบนเวทีเลยนะคะ
บางกรวย อำเภอเมืองนะครับ
อำเภอเมืองนะคะอำเภอบาง
บางบัวทอง
อ่า
บางใหญ่ แล้วก็ที่ดินจังหวัดนนท์
นะคะ ที่ดินจังหวัดนนทบุรีนะคะเชิญบนเวทีเลยนะคะ
แล้วก็ ไซน้อย แล้วก็นักร้องปากเกร็ดมายืนอยู่ตรงนี้เลยนะครับ
นักนักร้องปากเกร็ดต้องใช้เวลาสักครู่นะคะ
ครับ
พวงมาพวงมาลัยล้นหลามจริงๆ
สุดยอดเลย ล้นหลามมากๆยังแกะไม่ออกเลยฮะ
ค่ะพวงมาลัยล้นหลามจริงๆ
นักร้องปากเกร็ดแกะพวงมาลัยไม่ออกแล้วนะครับ
ค่ะเรียนเชิญนักร้องนะคะ
ไม่ทราบว่าใคร ฮะ
เรียนเชิญนักร้องนะคะทีมแรกทีมแรกนะคะจนถึงอ่านะคะเชิญค่ะเชิญค่ะ
ทีมแรกนะครับ เชิญบางกรวยครับ ขึ้นมาเลยฮะ ขึ้นมาเลยนะครับ
ค่ะขึ้นมาพร้อม
เดี๋ยวเราจะให้แฟนคลับได้คล้องพวงมาลัยอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ค่ะ ตรงนี้เลยค่ะคุณพี่ค่ะเพราะเพราะว่าเดี๋ยวเดี๋ยวนักร้อง
ตรงตรงนี้เลยฮะคุณพี่ครับ เชิญครับบางกรวยนะฮะ เรียงเดี๋ยวจะเรียงเลยนะครับ
ค่ะ
ท่านจะได้รู้นะครับ คนคล้องมาลัยจะได้รู้
ซ้ายเนาะ หนึ่ง
อย่างนั้นก็ได้ครับ
คนที่หนึ่งนะ
อ่าเนี่ยทีมที่หนึ่งนะครับ
ทีมที่หนึ่งค่ะทีมที่หนึ่งอ่า
อ่าบางกรวยอยู่ตรงนั้น
อ่า ทีมที่สองค่ะอำเภอเมืองค่ะอำเภอเมืองค่ะ
อ่าเมืองนนท์อยู่ไหนครับ เมืองนนท์ท่าน้ำเมืองนนท์
ค่ะอำเภอเมืองนะคะ
อ่ามาแล้วนะครับ ท่านผู้ช่วย
คุณครูไปไหนคะ <laughs> เรียนเชิญค่ะทีมที่สามค่ะ
อีกท่านหนึ่งครับ บางบัวทองครับเชิญบางบัวทองครับ
บางบัวทองค่ะเชิญทางนี้เลยค่ะ
สองท่านนะฮะ บางบัวทอง ตัวแทนบางบัวทอง
บางบัวทองค่ะเชิญค่ะ
เดี๋ยวเราจะให้แฟนคลับคล้องมาลัยอีกครั้งหนึ่งนะครับบางบัวทองเชิญครับ
เชิญด้านนี้เลยนะคะอ่า
โอ้โห
ต่อจากบางบัวทองเป็น
บางใหญ่ครับบางใหญ่
บางใหญ่ค่ะอำเภอบางใหญ่ค่ะเชิญค่ะ
ตัวแทนบางใหญ่ครับ มาแล้วครับมาแล้ว
อ่าต่อไปค่ะอำเภออะไรคะ
อำเภอ อ๋อไม่ใช่แล้วครับที่ดินที่ดิน
อ๋อไม่ใช่ที่ดินนะที่ดินจังหวัดนนทบุรีค่ะสำนักงานที่ดินค่ะ
มาแล้วนะครับ ต่อไปไซน้อย
อ่า
สไปซี่
ไซน้อยจ้าไซน้อยไซน้อยค่ะทางนี้
ไซน้อยไซน้อยครับ สองคนนะครับ
สองคนได้นะคะสองคนได้
มาสองคนนะครับ เดี๋ยวมาลัยล้นคอนะครับ เราช่วยไม่ไหวนะครับ
สองคนได้แล้วก็ปักเกร็ดปักเกร็ดขึ้นคนเดียวเหรอคะได้ค่ะสองคนค่ะมาช่วยกันรับพวงมาลัยนะคะ
ได้ฮะได้ฮะ อ่า ไซน้อยมาแล้วนี่นี่นี่มาแล้ว
ไซน้อยค่ะไซน้อยอ๋อมาช่วยกันรับพวงมาลัยนะคะ
มาแล้ว สไปซี่ เอาละครับ เดี๋ยวเราจะมีเวลาให้แฟนคลับนะครับ
เอาละค่ะ
แต่ละอำเภอ
ค่ะ
แต่ละหน่วยงานได้คล้องพวงมาลัยโดยระยะเวลาหนึ่งเพลง
หนึ่งเพลงนี้ถ้าหากนักร้องอยากจะได้พวงมาลัยเพิ่ม
นะครับ ครับ
เรามีเวลาหนึ่งเพลงนะคะใครจะไปเหมาเพิ่มนะคะ
ครับ
เหมาได้เลยตอนนี้นะคะเป็นแบบกระดาษก็รับนะคะเป็นแบบโน้ตกระดาษก็รับนะคะหนึ่งเพลงเท่านั้นนะคะหนึ่งบทเพลงเท่านั้นนะคะคุณแม่ยิ้มหวานๆนะคะคุณแม่รำสวยๆนะคะ อ่า นักร้องน้องวิวนำเสนอ
ครับ
น้องวิวเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการนนทบุรี
โอ้โห เสียงดีมากเลยฟังแล้วนะครับ
ที่สุด ตั้งแต่วันแรกจนวันนี้นะยังชื่นชมแต่เสียดาย
โอ้โห เสียงดีมาก
จบม หก ปีนี้แล้ว
อ้าว
นะ จบม หกปีนี้แล้ว
นึกว่าจะนึกยังนึกว่ายังไม่จบจะติดต่ออยู่ศรีบุญ
นะ
<laughs> ไม่ไปอ่ะ
ไม่ไป
เอาละครับอ่ะ
รักคุณแม่ธราพรแหละเอออ่ะ
เดี๋ยวจะเสียเวลา นะครับพร้อมแล้วนักร้องเริ่มเลยแล้วก็มาลัยมาได้เลยนะครับ มาลัยมาได้เลยอ่ะพร้อมไปเลย
ค่ะ
เฮ้
ฮ่า
กูช่วยร้องด้วยได้ไหมเนี่ย จะ เฮ้อเฮ้อ
เฮฮาเสร็จจากงานนาแล้วเมื่อเวลาเย็นเย็นเป่าคุยแล้วพาเจ้าทุยเดินเล่น
เป่าคุยแล้วพาเจ้าทุยเดินเล่น
ลมพัดเย็นเย็นมาเดินเล่นไปตามคันนา
ไปตามกันนะ เออ
แสนสุขใจนั่งบนหลังควายควายก็และเล็มยา นั่นกบร้องอบอบอยู่กลางนาเสียงเขียดร้องจ้าเมื่อเวลาฝนพรำ
จะ มาเลย
นกน้อยบินจรนกเขาคืนคอนก็มาตอนจะค่ำลมทุ่งพัดโชยชื่นช่ำสาวสาวอาบน้ำอยู่ที่รำประโด
จ้า ใครยังไม่คล้องพวงมาลัยตอนนี้มาได้เลยนะครับ
นกกระยางย่างเดินเลี้ยวมองจ้องหาปลาตัวโก
เฮ้อเฮ้อ
ง นั่นปูนับร้อยและนั่นตัวหอยโคงฝั่งลำประโดงสาวยังคงลอยคอ
จ้า
เขียวเรืองเรืองรองข้าวรวงสีทองมองสวัยชูช่อ นั่นคันไทยและเอ็นั่นใครยกย่อเสียงก็ไผ่สีซอฟังเป็นเพลงตะลุง เจอะเจอะ
มันไม้ใจปองถ้าได้นวลเนื้อทองมาขี่หลังควายชมทุ่ง คงสุขของสันทั้งวันยันรุ่งเต้นจังหวะตะลุงบนหลังควายในยามเย็
เอ้า
น
อะเฮฮาเสร็จจากงานนาแล้วเมื่อเวลาเย็นเย็นเป่าคุยแล้วพาเจ้าทุยเดินเล่นลมพัดเย็นเย็นมาเดินเล่นไปตามคันนา เขียวเหลืองเรืองรองข้าวรวงสีทองมองสวัยชูช่อ นั่นคันไทยและเอ็นั่นใครยกยอเสียงก่อไผ่สีซอฟังเป็นเพลงตะลุง มันไม
มันไม้้ใจปองถ้าได้นวลเนื้อทองมาขี่หลังควายชมทุ่ง คงสุขคงสันนะทั้งวันยันรุ่งเต้นจังหวะตะลุงบนหลังควายในยามเย็น เฮ้เฮ้ ฮ่าฮ่าเสร็จจากงานนาแล้วเมื่อเวลา เย็นเย็นเป่าขลุ่ยแล้วพาเจ้าทุยเดินเล่น
คอขาดกระเด็นไม่รู้ว่าเป็นหรือตาย
เพียง
เจ็ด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 ดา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 เจ็ด
โอเคครับ
นักร้องอย่าเพิ่งไปไหนนะคะ นักร้องยืนเรียงตามคิวไว้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะเก็บพวงมาลัยนะคะ
อ่าพวงมาลัยไข่หล่นนะครับเก็บด้วยนะครับ
อ่า เดี๋ยวเราจะเก็บพวงมาลัยนะคะ เป็นการบวกคะแนนเพิ่มนะคะ
โอ้โห
โอ้โห ล้นหลาม
มันจนลืมมาลัยเลยครับ
ล้นหลามจริงๆ
มันจนลืมมาลัยไปเลยนะครับ
ค่ะ เอาหมดหรือยังคะ หมดหรือยังคะ ยังยังยังเอาเอาทาง
ยังยังไม่หมดนะครับ ยังไม่หมดนะฮะ
เอาทางนู้นทางนู้นส่งซิกหน่อยค่ะ
ไม่รู้ว่า ไม่รู้ว่าตอนเต้นเพลินๆไม่รู้มีใครขโมยมาลัยจากคอใครไปคล้องคอใครหรือเปล่านะ
ไม่มี
เออไม่รู้มีใครปล้นจากคอใครไปคล้องคอใครนะครับ
เออ นะ
โอ้โห
ใจเย็นๆนะคะสักครู่นะคะ ตอนนี้นะคะทาง
มีอีกไหมครับ มีอีกไหมฮะ
ซุ้ม ทางซุ้มเรียบร้อยไหมคะ มีอีกไหมคะ
มีอีกไหมฮะ
มีอีกไหมคะ มีอีกไหมคะ ทางซุ้มมีอีกไหมคะ ไม่มีแล้วนะ
เออ
นับสามวินาทีหมดแล้วนะคะ อ่า เดี๋ยวเราจะให้คณะกรรมการ คณะกรรมการไปไหนเอ่ย
ไปพักครับเดี๋ยว
คณะกรรมการคณะกรรมการบอกว่ายังรับ
เดี๋ยว
ยังรับของปากเกร็ด
ฮะ
ยังนับของปากเกร็ดไม่ครบเลย
ของปากเกร็ดเยอะมากนะ
กรรมการนับพวงมาลัย
แหมเอาละครับ หมดแล้วนะฮะ นับหนึ่ง สอง สามครับ หมดเวลาครับ รับพวงมาลัย
โอเค หมดเวลารับพวงมาลัยนะคะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยืนรอสักครู่หนึ่งนะคะ
โอ้โห
เดี๋ยวคณะกรรมการนะคะ เขาจะมารับพวงมาลัยต่อจากท่านนะคะ สักครู่หนึ่งตอนนี้กำลัง
เจ้าหน้าที่
กำลังง่วนนับของปากเกร็ดเมื่อสักครู่นี้อยู่
อ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อนะ สักครู่นะ
อ่า สักครู่นะคะ เดี๋ยวรอนะคะ เพราะว่าคณะกรรมการก็คือจะต้องมาหกคนแหละ คนที่หนึ่งอ่ะเจ็ดคน
ใช่ ใช่
หกคนสองแขนก็ได้ บางคนก็จะสองแขนได้อย่างงี้ ข้างหนึ่งทีมที่หนึ่งข้างหนึ่งทีมที่สองนี้ไง
โอ้โห ต้องรอนะครับ ต้องรอเลย ช่วงนี้นับกัน <laughs> มา มารับที่คอไม่ได้เลยนะฮะ
ค่ะ
สงสัยปะเก็ตรับ รับไปเต็มเลยนะพวงมาลัยนะฮะ
อ่า
โอ้โห
ปากเกร็ดนี่คือแบบว่า นับแบบ ยังนับอยู่นะคะ ยังนับอยู่
จริงอ่ะ ยังยับอยู่ตรงนั้นนะโอ้โห
ใช่ใช่ยังนับอยู่ ปากเกร็ดยังนับอยู่นะคะ คือจริงๆปากเกร็ดอะเขาเหมาแบบว่าเหมาแบบ
อ่า
สุดท้ายแล้วอะไรเงี้ยเหมางี้ไง
อ๋อ
เออมันก็เลยนับเยอะหน่อย แต่อันนี้เราก็จะเติมให้นะคะเติมให้
ครับเดี๋ยวต่อจากนี้นะครับในช่วงที่นับมาลัยที่ที่คล้องซ่อมกันไปนะครับ
ค่ะ
ก็จะมีการแสดงนะครับจาก
ค่ะ
รำวงนะครับรำวงที่ได้รับรองรางวัลรองชนะเลิศอันดับสองระดับจังหวัดนะครับนั่นก็คือ
ค่ะ ค่ะรำวงมหาดไทยเพื่อคนไทยนะคะ
รำวงมหาดไทยนะครับ จากของอำเภอเมืองนนท์นะครับอำเภอเมืองนนทบุรีอ่ะ
อ่า เอาทีละเอา ที่แขน อ่าใช่ค่ะยืนตามยืนยืนเป็นคู่อยู่แล้วค่ะ
ที ทีละอำเภอนะฮะทีละหน่วยนะครับ
ค่ะ
อ่า
รับรับของรับของอำเภอไหนไปจำด้วยนะคะ
มาลัยตอนหลังๆเนี่ยเริ่มจะดึงไม่ออกเพราะว่าเหงื่อ
ค่ะ ท่านรับ ท่านรับของ
เหงื่อนางรำ
ใช่ค่ะท่านรับของอำเภอไหนไปนะคะกรรมการเหงื่อนี่แบบว่า
เหงื่อดึงไม่ออกเลยนะ
เออช่วยช่วยพี่บังกรวยหน่อยค่ะ ล้นหลามจริงๆนะคะวันนี้
โอ้โห
อ่าโอเคกรรมการนะคะมาทยอยรับนะคะ
โอ้โห เยอะจริงๆนะครับ
ค่ะส่งส่งพวงมาลัยให้กรรมการเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ
ใคร ฮะ
ก็พักผ่อนตามอัธยาศัยสักครู่หนึ่งอีกหนึ่งบทเพลงกับรำวงมหาดไทยเพื่อคนไทยนะคะ
ครับ ตรวจตรวจสอบนะครับสร้อยสร้อยแหวนนาฬิกาข้อมือให้ครบนะครับคนที่รับมาเอามาลัย
อ่า สร้อยแหวนนาฬิกาข้อมือของท่านนะคะไปกับพวงมาลัยไหม
ไม่ใช่หลุดไปกับ คนเก็บมาลัยนะครับแล้ว
ค่ะ
เลิกงานจะมาร้องเรียนสร้อยสร้อยหายไปไหน
ค่ะที่ มีมีที่มีมีที่ตกอยู่อีกนะคะมีที่ตกอยู่อีกค่ะโอเค
โอ้โห
โอ้โห
มาลัยนี่เป็นเกียรติเป็นศักดิ์ศรีของอำเภอมากเลยนะครับ หล่นหายที่ไหนไม่ได้เลยนะฮะ
ดิฉันรู้สึกภูมิใจมากว่ามีหนึ่งพวง <laughs> ดิฉันรู้สึกภูมิใจมากเลยว่าดิฉันยังได้น้อยอย่างน้อยหนึ่งพวง
เอาละครับ เดี๋ยวให้กรรมการได้